เข้ามาภายในสวนครับ โอ้มีหมดเลยครับ มีทั้งเงาะ มีทั้งทุเรียน มีทั้งขนุนนี่ครับ ดูเจ้าของสวนไม่อยู่ขนุนสุกร่วงเน่าร่วงเน่ามาแล้ว <laughs> นี่ สวยงามครับ โอ้ว้าว นี่ต้นใหญ่ครับสามต้นสี่ต้นเลย เดี๋ยวก็ได้กินอันนี้อะไรหมอนทองบ่
หมอนทอง
อ๋อหมอนทองนะครับ นี่
ต้น
เยอะแยะเลยนู่นนู่นดอกเต็มต้นเลยอ๋อนี่ตรงนี้ก็มีสายอีกหนึ่งลูกครับ
นั่นลูกสะ ฝา
นี่มากอกน้ำที่เขาเก็บไปฝากครับ <laughs> โอ้โหเพียบเลย เห็นแล้วเข็ดฟันเลยครับ แต่เอาเก็บเอาไปใส่หลังรถไปแล้ว สวยงามนี่สายอีกหนึ่งลูก ระบบน้ำสำคัญต่อการเกษตรเนี่ยระบบปั๊มน้ำก็อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับ ดูให้ดูใกล้ๆครับ นี่ดอกทุเรียนเนี่ยครับ
ผู้ปีนั้นได้หลาย
เนี่ยครับ ดอกทุเรียน หมอนทอง
หมอนทอง
สวยงามมากเนี่ยครับ
ใช่หมดโอ้โห
ว้าว
สวยงาม
ดีต่อใจมากเลย ไปเดี๋ยวมาเที่ยวกันใหม่